OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับ
คุยเล่นกันมาเยอะเรามาแบบว่าจริงจัง ทฤษฎีกันสักอีกสักอันหนึ่งก็แล้วกัน คือเรื่องนี้พูดไปแล้วล่ะ มันเป็นเรื่องของตัวละครที่ชื่อว่าพ่อ Diluc อะนะครับ คือเป็นคุณชายแล้วกันคุณท่านนะ คือถ้าเกิดเป็นพวกเราเรียกก็คงจะต้องเรียกว่าคุณท่านนะนายท่าน ซึ่งคุณท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างชัดเจนมากๆนะครับ คือ Harbinger เนี่ยเท่าที่ทุกคนเห็นนะฟาทุยเนี่ย จะไม่ค่อยไปยุ่งกับคนอื่นสักเท่าไหร่ คนที่ฟาทุยมันจะส่งไปเก็บเนี่ยก็คือจะส่งคนไปเก็บเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เป็นเสี้ยนหนามแล้วกัน เป็นเสี้ยนหนามของฟาตุย ฟาตุยมันไม่ได้แบบว่าทำอะไรโดยที่แบบมั่วซั่ว คือมันเป็นคนที่มีแผนการต้องบอกงี้ มันเป็นองค์กรที่มีแผนการนะฮะไอ้แก๊งเนี้ยทุกอย่างเนี่ยส่ง agent ไปเนี่ยมีแผนหมด ไม่ได้ทำขึ้นมาลวกๆ ไม่ได้เป็นนักเลงอันธพาลข้างถนนนะครับ ที่อยากจะทำใครก็คือไปทำตามความตั้งใจของตัวเอง แต่พวกเขาเนี่ยมีแผนการนะครับ ดังนั้นเนี่ยคีพัสไปเกี่ยวอะไรกับกองกำลังฟาตุยทำไมฟาตุยถึงต้องส่งคนมาเก็บ อีตรงเนี้ยเป็นการวิเคราะห์เนื้อเรื่องที่แบบว่าไม่รู้อะไรเลยนะฮะ ไม่รู้อะไรเลยฮะว่าคีปัสไปทำอะไร นะ หรือว่าคีพัส ผมว่าไม่ได้ใส่หน้ากากนกฮูกมั้งไม่รู้อ่ะ <laughs> แต่ตัวของคีพัสเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ พ่อของ Diluc คุงของเราเนี่ย เพราะว่าเขามีสิ่ง หนึ่งที่เรียกว่า delusion นะฮะ เห็นไหม ก็เลยกลายเป็นว่าคำถามที่ตามมาคือ โอเค ตัวของคีปัส ไปเอาเนตรมารมาจากไหน เพราะว่าเนตรมารเนี่ยเอาจริงแล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยฟาทุยถูกไหมมันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยฟาทุย แล้วทำไมคีปัสถึงไปมีเอ็กโกฟ <laughs> ถึงไปมีเอ็กโกฟได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ฉงนมาก มันก็เลยเกิดเป็นทฤษฎีขึ้นมาไว้ว่าสาเหตุที่คีปัสถูกสั่งเก็บเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเฮียแกเนี่ยเป็นอันดับที่ 10 ที่ทรยศต่อองค์กร เข้าใจใช่ไหมนี่เฮ้ยก็คือพอพูดอย่างนี้ก็ดู make sense นะ เพราะว่าคีปัสมันจะไปทำอะไรให้โดนสั่งเก็บได้วะ แต่คือก็มันอาจจะ เขาเรียกว่าเข้าข้างตัวเองไปสักนิดนึง ถ้าเกิดคิดแบบนี้นะ คือมันสามารถคิดแบบนี้อีกแนวหนึ่งได้ก็คือคีปัสอาจจะไปทำตัวเหมือนลุงเทียนน่ะแบบว่าไปทำตัวเหมือนกับแก๊งลุงเทียนที่โดนสั่งเก็บผมจำไม่ได้แล้วใน quest นั้นใครโดนสั่งเก็บวะจำไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละก็คือโดนสั่งเก็บอ่ะอาจจะไปเป็นก้างขวางคอแบบนั้นอ่ะแบบเป็นเสี้ยนหนามที่คอยตำเท้าพวกฟาตุยอยู่ก็เลยโดนสั่งเก็บใช่ก็เลยโดนสั่งเก็บคีปัสอาจจะเป็นตัวตนแบบนั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดคีปัสเป็นเสี้ยนหนามจริงๆอ่ะมันก็จะมีเรื่องน่าสงสัยอีกหนึ่งเรื่องก็คือแล้วคีปัสเนี่ยไปเอาเนตรมารมาจากไหนไปเอาเนตรมารมาจากไหนอันเนี้ยเป็นสิ่งที่งงนะครับเป็นสิ่งที่งงแล้วก็ไอเนตรมารเนี่ยมันจะอยู่ในกล่องกล่องหนึ่งซึ่งกล่องกล่องนั้นเนี่ยนะมันจะเป็นกล่องที่มีสัญลักษณ์แปลกๆอยู่ตรงกลางบอกได้เลยนะครับว่าสัญลักษณ์นี้ไม่เคยปรากฏในไหนนอกจากในกล่องนี้เท่านั้นภายในเกมไม่เคยเจอโอเคขโมยมาเหรอคือ มันคิดได้2ทางแบบนี้เพื่อนๆซึ่งผมบอกเลยว่าแม่งน่าสนใจจัดๆคืออะไรรู้ไหมก็คือ 1. ฟาทุยไม่ใช่องค์กรแรกที่สร้าง delusion ได้ ถ้าเกิดคิดเป็นแบบเนี้ยมันจะ spicy เลยเว้ยใช่มันจะ spicy เลยคือกลายเป็นว่าเอ้าเฮ้ยถ้าเกิดฟาทุยไม่ได้สร้างเนตรมารขึ้นมาได้อันแรกงั้นแสดงว่าเนตรมารอันนี้ก็เฮ้ยก็ดูเอาเรื่องเลยนะคือเนตรมารที่คีปัสใช้เนี่ยมันไม่เหมือนเนตรมารอันอื่นไงอาจจะเป็นว่าโมเดลในเกมมันอาจจะยังไม่มาก็ได้คือเนตรมารในของคีปัสเนี่ยมันเป็นเนตรมารแบบเอ็กโกบ <laughs> นะมันเป็นเนตรมารเอ็กโกบอะวองโกเล่ลิงอะ <laughs> ก็พูดขำๆไปนะทุกคนสนุกสนุกนะอย่าซีเรียสล่ะมันเป็นถุงมืออะคือมันเป็นเม็ดเพชรที่แบบใหญ่จัดนะฮะซึ่งแตกต่างอย่างเนตรมารที่พวกเราเคยเห็นมาโดยสิ้นเชิงเลยมันดูเป็นเม็ดใหญ่มากก็เลยเฮ้ยหรือว่ามันอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีก่อนฟาทุยที่สามารถสร้าง delusion ได้มาแล้วหรือเปล่า โดยสัญลักษณ์ที่อยู่บนกล่องนั้นน่ะก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ขององค์กรนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดไปแนวนี้ได้เหมือนกันใช่คิดไปแนวนี้ได้เหมือนกัน แต่ในวันนี้เราจะไม่ยึดทฤษฎีนั้นแล้วก็อาจจะบอกว่าเอ้ยฟาทุยอาจจะมีคีปัสเป็นอันดับ10ก็ได้แล้วก็คีปัสก็ได้ delusion มาไงแต่คีปัสทรยศองค์กรก็เลยโดนสั่งเก็บไงมันก็แค่เอาไปติดถุงมือเป็นเหมือนเครื่องประดับนี่คือมันเม็ดใหญ่หลักๆเลยที่สงสัยคือมันเม็ดใหญ่จัดกว่าชาวบ้านเขาแค่นั้นแหละ <laughs> ที่สงสัยนะมีแค่นั้นเลย delusion ของคีปัสไม่มีตาฟาทุยแบบของไอชายหรือ NPC นะ อันนี้ก็คือมันเป็นในมังงะไง <laughs> นึกออกใช่ป่ะพอเป็นในมังงะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีหลายๆอันที่แปลกประหลาดคือหนึ่งละเขาบอกว่าคนที่มี vision จะสามารถขึ้นไปบนเซเลเทียได้แต่ในมังงะตัวของเวเนซ่าก็ไม่มี vision แต่ก็ขึ้นไปบนเซเลเทียอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่แปลกประหลาดคือมันเป็นอย่างนี้คือถ้าเกิดเราบอกว่าเราสงสัยในอันดับที่10นะข้อสันนิษฐานของเราคือมีความเป็นไปได้ว่าคีปัสอาจจะเป็นแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าคีปัสอาจจะไม่เป็นเหมือนกันก็มันเลยจะมี2ข้อที่เป็นข้อสันนิษฐานของเราอันไหนมันจะถูกกันแน่ไม่รู้หรือว่าแม่งไม่ใช่ทั้ง2อันเลยก็เป็นไปได้อย่างที่บอกบางทีคีปัสแม่งอาจจะเป็นตัวตนอะไรก็ได้อีกตัวตนนึงไปเลยนะครับวงเล็บต่อเพิ่มเติมนะครับความพิเศษตรงนี้ก็คือตัวของเคยะทำไมต้องมาอยู่กับตระกูลของดีลุกทำไมเคยะต้องมาอยู่กับตระกูลดีลุกทำไมถึงไม่ไปอยู่กับตระกูลอื่นทำไมถึงแบบคือถ้าบอกว่าพูดถึงความใจดีอ่ะผมเชื่อว่ามันคือมันไม่ได้มีแค่ตระกูลดีลุกไงที่เป็นคนใจดีอ่ะไปตระกูลอายากะก็ใจดีก็ได้นึกออกปะไปอยู่กับอายากะก็ได้นะคือจะเขียนบทให้เป็นอย่างนั้นก็ได้อ่ะแต่ทำไมถึงต้องเป็นดีลุกนะครับต้องเป็นตระกูลดีลุกตระกูลแร็กเอนเวนเดอร์ที่ซึ่งตระกูลเนี้ยแร็กเอนเวนเดอร์เนี่ยเป็นตระกูลที่มีประวัติความเก่าแก่มาเนิ่นนานละถูกไหมตั้งแต่แบบยุคเด็กคาราเบียนอ่ะ 2,000 ปีกว่าคือแม่งเป็นโคตรตระกูลใหญ่อ่ะตระกูลดีลุกอ่ะเป็นตระกูลที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ยาวนานมากๆก็คือในอดีตอ่ะนานมากอ่ะดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่ามันน่าจะมีเหตุผลที่ make sense ซึ่งเกมน่าจะบอกเราในอนาคต